สูตรของพ่อเฒ่าเพิ่นใส่บักนาวพี่น้อง ตัดให้ บักเขือหวาน นี่ยายแหล่ปลูกไปพี่น้อง นี่ผักชีนะครับ นี่พี่น้อง ก็มีแต่งามผักชีก็ดี นี่ เลือกเอาเลยนี่ นะพี่น้องได้ผักไปกินกับป่นแล้วครับผักชีลาวผักกาดหินผักชีหอมมีเบิดพี่น้องอยู่นี่ เพิ่นปลูกไว้เนาะพี่น้องไปพี่น้อง
นี่กวางตุ้งแห้งแบบเป็นตาแซ่บพี่น้อง
นี่เห็นบ่พี่น้อง
นี่
ผักกาดกวางตุ้งนี่
กรอบๆเลย
เบิ้นขึ้นดอกอยู่ได้นี่
สด
ซ้ำนี่แหละหวาน
ๆตัวขึ้นดอกก็มี
เจ๊ตัวขึ้นดอกอยู่เลยกำลังขึ้นดอกอยู่ กำลังขึ้นดอกพี่น้อง ไปพี่น้องไป วันนี้เราจะมาทำ ป่นปลาทูนะครับสูตรของพ่อเฒ่าพี่น้องป่นปลาทู เป็นน้ำอุ่นนะครับผมเป็นน้ำอุ่นเด้อพี่น้อง แล้วเลยครับพี่น้องอู้เนี่ยป่นปลาทูแบบบ้านๆครับสูตรพ่อเฒ่าครับพี่น้องอู้ยมึงพี่น้องดูล่ะปลาตัวบ่อู้ยจีล่ะ กินกับข้าวสวยข้าวเหนียวก็ได้เด้อครับพี่น้องนี่ สวัสดีครับ มาเด้อพี่น้องครับมากิน นี่ ป่นปลาพี่น้องป่นปลาพ่อเฒ่าป่นให้ ถ่ายคลิปสั่นป่นกินเลย อืมจีล่ะ จะเสียบ <laughs> คักๆเลยพี่น้อง มาเด้อพี่น้องครับมากินน้ำกันครับ คักคักคักถือใจ สูตรของพ่อเฒ่าเพิ่นใส่บักนาวพี่น้อง อืม กินผักได้แบบสนิทใจเนี่ย ผักอยู่สวนพี่น้องพ่อแม่ปลูกไว้ให้กิน ผักกาดหิน บักเขือหวาน บักถั่วบักแตงกำลังปลูกพี่น้อง มาเด้อพี่น้องทั้งไกลทั้งไกล ผักกาดกวางตุ้ง มีสุผักมีสุแนว ใครน่าจะมีผัก กินแซ่บๆพี่น้อง แรดิตมาแมนได้พี่น้องเด้อแรดิต หอมแดง ผักชี ตากขาวๆงามๆ ใส่ด้วยปุ๋ยมูลวัวมูลควายเขินเนาะ อืมอืม อืม อืมของ ท้องห้องจอกๆ มันบ้านน้องพี่น้องอยากยังก็ปลูกกินเองเนาะ อืม ผักกาดหิน ของคู่กันกับป่น คักคัก ผู้เฒ่ามากมากผักกาดหิน สำหรับกับป่นพี่น้อง ใส่พริกบ้านเผ็ดๆ โอ้ยพี่น้อง ครับ กินแบบมีความสุขกินกับผักกับหญ้า ของของอาหารอีสานบ้านเฮานะพี่น้องครับ บนก็ผักอยู่สวนนะพี่น้องเนาะเอ้า สำหรับมื้อนี้ก็กราบขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังรับพี่น้องครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขอขอโทษขออภัยครับสำหรับคลิปนี้ผมผมขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าพอไหมครับสวัสดีครับ